กิมบอลที่สามารถ tracking ได้เพียงแค่ทำท่าแบบนี้ นี่คือ iSteady X สาม SE จาก Hohem กิมบอลสุดล้ำราคาประหยัดใช้งานได้ทั้ง Android และ iOS มาพร้อมกับรีโมทแม่เหล็กชาร์จได้ แถมยังถอดออกได้อีกด้วย แบตเตอรี่ใช้ได้ยาวนานถึง สิบเอ็ด ชั่วโมง จะสลับแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้ มีระบบติดตามอัจฉริยะในตัว ใช้งานผ่านแอป Hohem Joy ฟังก์ชันในแอปเขามีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นทำหน้าเรียว หรือตาโต และฟิลเตอร์อื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ในแอปยังควบคุมด้วยท่าทางมือได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการ tracking หรือการกดอัดวิดีโอ ก็สามารถสั่งการด้วยภาษามือได้ สามารถถ่ายทำมุมกล้องได้หลายแบบ ใช้งานได้หลากหลาย มีให้เลือก สอง สีคือสีดำและสีเทา น้ำหนักเพียง สามร้อยหกสิบเอ็ด กรัม ถือใช้นานๆก็แทบไม่เมื่อย และสิ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับ ก็คือโหมด Inception เป็นการหมุนกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา จะได้คลิปวิดีโอแบบนี้เลย ประยุกต์ใช้กับการถ่ายทำได้หลายแบบ แถมเขาจะมีซีนตัวอย่างและ motion ให้เราดูอีกด้วย กิมบอลราคาไม่แพงแถมฟังก์ชันครบครันแบบนี้ผมแนะนำเลยครับ พิกัดโปรโมชั่นอยู่ในตะกร้าใต้คลิปนะครับ และถ้าหากใครชอบ gadget ดีๆแบบนี้กดติดตามไว้ได้เลย